ตายเลย เดี๋ยว
นี่ อันนี้เล่นกัน
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจเลย โทรศัพท์อยู่ไหน
ไม่ทุกคนรู้จักไหมรุ่นนี้ใครรู้จักบ้าง พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงินเงิน 99.99% อันนี้ เงิน 99.99% นะครับ เขาเรียกว่าพระแก้วเนื้อเงินกรมสรรพสามิตนะครับพระแก้วมรกต
มีโค้ดข้างใต้ด้วยนะ
เป็นวัตถุมงคลที่ปลุกเสกเยอะ เกจิเสกเยอะมันมีกล่องด้วยดูแล้วนะ
กล่องมีกล่องด้านใต้
สวยไหมสวยไหม
ครับกล่องครับนี่
เป็นรุ่นที่เล่นกันจะมาพร้อมกล่องแบบนี้ น่าจะปลุกเสกประมาณปีพ.ศ.
ด้านออก ด้านออกครับด้านออก
2530 กว่า นี่เป็นกล่องแบบนี้ทุกคน
เราไปถ่ายรูปก่อนกดให้
พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงินเป็นเงินแท้นะครับเดี๋ยวเปิดให้แป๊บหนึ่งสักครู่ เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวผมเปิดให้สักครู่หนึ่งนะ พระแก้วกรมสรรพสามิตเนื้อเงิน พระเอ อยากได้ไหม เป็นเงิน 99.9 เลยนะ เดี๋ยวแบ่งให้แป๊บหนึ่ง พระแก้วกรมสรรพสามิตเนื้อเงิน อันนี้เป็นรุ่นที่เล่นกันเลยนะทุกคนเป็นรุ่นที่เล่นกันเลยนะ เป็นรุ่นที่เล่นกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาเข้า ตะกร้าก่อน เดี๋ยวผมเอาเข้าตะกร้าแป๊บหนึ่ง พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงิน สักครู่เดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเข้าตะกร้าแป๊บหนึ่ง มีอยู่ประมาณกี่องค์ไม่รู้จะนับก่อน เนี่ยได้มาพร้อมซองเดิมๆเลยเป็นกล่อง เขาจะบรรจุใส่กล่องมา
140
บรรจุใส่กล่องแบบนี้มา เขาจะบรรจุใส่กล่องแบบนี้กล่องกำมะหยี่ พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงิน นี่ เป็นกล่องแบบนี้ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ
อ๋อตัดผม
นี่
รอ เหมือนให้ลูกวัวเพิ่งคลอด 200
พระแก้วสรรพสามิต เนื้อเงินแท้ เนื้อเงินแท้ พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงิน รูปหล่อพระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงิน เนื้อแบ่งให้ทุกคน ใช่เงินแท้ครับพวกนี้เป็นเงิน 99.9% รุ่นเล่นกันครับเป็นพระเล่นกันนะไม่ได้พระย่อยนะ เป็นพระเล่นกัน เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้แป๊บหนึ่ง รอสักครู่รอสักครู่ทุกคน หรือทีก็หาเจอทีหนึ่งของ ไปกดในตะกร้าได้เลยนะครับ พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงินนะครับ 1,300 1,300ใช่เงินแท้ครับเงินแท้เป็นรุ่นที่เล่นกันนะรุ่นที่เล่นกันนะ อันนี้เป็นพระเล่นกันนะครับ เป็นรุ่นที่เล่นกัน
เฮ้ยนมเย็นแก้ว
พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงิน เป็นพระที่พิธีดีมากนะเดี๋ยวผมอ่านประวัติให้ฟัง สร้างปีพ.ศ. 2539 นะครับ สร้างปีพ.ศ. 2539 ในโอกาสครบ 14 ปีของกรมสรรพสามิตและในวาระโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ 50 ปีกาญจนาภิเษกเมื่อปีพ.ศ. 2539 พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับสำหรับชนวนโลหะที่นำมาหลอมได้มาจากเกจิทั่วประเทศไทยโดยมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นร่วมจำนวนกันปลุกเสก 69 ลูกอาทิเช่นอาจารย์นองวัดไทรขาวหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันหลวงปู่คำพันธ์วัดท่ามหาชัยหลวงพ่ออุตมะแล้วก็พระเกจิอีกมากมายที่ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับมีโค้ดมีหมายเลขมี number ทุกองค์ มีโค้ดมีหมายเลข มี number ทุกองค์นะครับ ต่อโค้ด run หมายเลขทุกองค์นะครับ ใครอยากได้ไปจิ้มในตะกร้า พระแก้วสรรพสามิต
ไม่เคยเห็นพระเลย
พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงิน มีในสต็อกแค่
จะไปไหน
130 องค์นะครับมี130 องค์หมดแล้ว พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงินนะครับพระแก้ว 1,500 เขาจะมีกล่องน้ำเงินอยู่กล่องอยู่ไหนวะ อ่ะนี่นะครับ 1,500 พี่โอบูนะครับ 1,500 แคปหน้าจอทักข้อความเพจได้เลยครับ พระแก้วทรงเครื่องเนื้อเงินให้ถูกๆเลยเอา 1,500 พอ องค์ละ 1,500 พอนี่เดิมๆเลยมีกล่องด้วยนะ พระแก้วกรมสรรพสามิตพระแก้วทรงเครื่องเอาองค์ละ 1,500 พออันนี้ไว้นะครับ พระแก้วสรรพสามิตนะครับ พระแก้วทรงเครื่องกรมสรรพสามิตนะผม เอาองค์ละ 1,500 พอ โอนเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับ องค์ละ 1,500 เนื้อเงิน เนื้อเงิน พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงินนะครับผม 1,500 เท่านั้น ใครรับพิมพ์ปิด ถูกนะราคานี้ถูกนะ 1,500 นี้ถูกมากนะถูกกว่า ทั่วๆไปเลยนะ อันนี้อะไร โคตรสวยเลย